กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้อปพสนะครับ และภาคีเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ มาเรามีนัดกิจกรรมพิเศษนะครับเพื่อมาขอความเป็นธรรมนะครับให้กับคุณไอซ์เพชรทองนะครับวีระบุรุษนะครับผู้กล้าของคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินนะครับ ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ และเราได้มายื่นเอกสารนะครับขอความเป็นธรรมให้กับคนไทยพุทธ60 ล้านคนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะเรายืนอยู่ที่หน้ากระทรวงยุติธรรมครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องจากคนไทยนะครับทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งมาจากในกรุงเทพและต่างจังหวัด ทุกจังหวัด นะครับมาจากทั่วประเทศมา เรียกร้องความเป็นธรรมในกิจกรรมภาคเช้าครับท่านผู้ชมครับช่วงเช้าตอนนี้เราจะอยู่ที่หน้ากระทรวงยุติธรรมนะครับ แม้แดดจะร้อนนะครับพวกเรายอมไหมฮะกลัวแดดไหมครับ กลัวแดดไหมครับ กลัวแดดไหมครับ นะครับคนไทยพุทธเรานะครับจิตใจห้าวหาญนะครับ แม้จะร้อนเราก็ไม่กลัวนะครับเสียสละเดินทางกันมาเองนะฮะจากทั้งบางส่วนอยู่ในกรุงเทพบางส่วนอยู่ทางภาคใต้บางส่วนอยู่ภาคกลางบางส่วนอยู่ภาคอีสานนะครับเดินทางกันมาวันนี้เพื่อมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนไทยพุทธ60 กว่าล้านคนเลย นะครับซึ่ง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หมักหมมมานานใช่ไหมครับพี่ขุนเดชครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านประชาชนทางบ้านและก็ ที่มาที่นี่ทุกท่านนะครับวันนี้อย่างที่ท่านผอ.ดีพูดนะครับ เรามาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ประชาชน ทั้งประเทศนะฮะลูกเด็กเล็กแดงได้รับความเดือดร้อนจาก ความไม่ยุติธรรมต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะ ค่าครองชีพฮะอย่างที่ผมเคยกล่าวนะฮะค่าครองชีพเราเนี่ย ถูกเพิ่มภาระโดย เครื่องหมาย ไร้สาระสำหรับคนพุทธนะฮะเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ฮาลาลนะฮะคือฮาลาลนี่ผมพูดให้ตรงๆเลยนะฮะฮาลาลคือภาระ ซึ่งไม่จำเป็นสำหรับคนไทยคนพุทธ และศาสนาอื่นๆนะครับ วันนี้เรามาเรียกร้องความเป็นธรรมจากกระทรวงยุติธรรมนะนี้ตลาดการเมืองก็เริ่ม นะฮะเริ่มเปิดตัวแล้วนะฮะ นะครับเราในฐานะผู้บริโภค นะครับวันนี้เป็นโอกาสของประชาชนของพวกเรานะ ว่า นโยบายของพรรคการเมืองต่างๆ จะตอบโจทย์ความเดือดร้อนของประชาชน หรือไม่นะฮะ ผมก็มีแนวคิดหลายๆแนวคิดนะฮะที่จะลดค่าใช้จ่ายภาระ ซึ่งทำให้ประชาชน เดือดร้อนมาอย่างยาวนานนะครับถึงเนี่ยเราก็จะเสนอนโยบาย ตัวนี้ฮะ ให้พรรคการเมืองเอาไปใช้นะครับ แลนสไลด์ที่พรรคการเมืองใหญ่ๆ ใช้เป็นโมเดลหาเสียงอยู่นะครับแต่ว่าพรรคใหม่พรรคเล็กก็สามารถจะแลนสไลด์ได้เมื่อนโยบายมันถูกใจประชานิยมนะครับ ลดปลดฮาลาลชาวบ้านก็จะสำราญจิตสำราญใจนะครับ ลดค่าครองชีพตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเมื่อเราเข้าซื้อของใน ร้านสะดวกซื้อนะครับ ยิ่งนานวันครับค่าครองชีพเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆมันเป็นภาระซึ่ง ไม่ชอบนะครับวันนี้เจ้ากระทรวงยุติธรรมต้องรับเรื่องนี้ไปพิจารณาคืนความเป็นธรรมให้กับ ประชาชนนะครับเพราะเราค้นพบตรวจสอบแล้วเจอว่าเราไม่รับความเป็นธรรมจากเครื่องหมายฮาลาลนะครับพี่โอภาส ครับวันนี้เราพบแล้วฮะวิธีปลดล็อกความยากจนเราไม่จำเป็นต้องรอสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเดียวแล้วนะครับ